ไหร่เจ็บเมื่อนั้นเว้ย
อ่า สวัสดีครับคุณทำอะไรครับ
สวัสดีหาอะไรล่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ
ดูเอาซักผ้า
อืม ซักผ้าสีตกเลยนะตกเป็นเลือดเลยดูดิ สับสับดีๆสับดีๆเออแม่บ้านก็ทำไป
กลัวว่ะ
โอ้โอ้เลือดเลือด
ผ้าอยู่ไหนไปเอามาดิ
สั่งใครเฮ้ย
ไปเอามา
สั่งใครเฮ้ย
ไปเอามา
ครับครับครับ ผ้าผ้าอยู่ไหนเอาผ้าอะไรล่ะ
ผ้าขนหนูมังบ้าปะ
ป้าของหนูเช็ดตัวนะ
เดี๋ยวไปปะ
อืม นี่ครับบอกคนเป็นมงเป็นเมน ตายจริง เอาผ้านะอ่ะ
ว้าว เลือดเต็มกางเกงเลยอ่ะ
พูดจาสุภาพหน่อยสิครับคุณกำลังออกทีวีอยู่นะครับ
โอ้ย
อืม บอกเลยคลิปนี้ต้องดัง ถ้าดัง ถ้ายอดไลค์ถึงหนึ่งร้อยกันนะครับเราจะทำคลิปต่อไป
ไม่อย่าทำเถอะ
ทุกวันนี้ยอดไลค์สามคนนะ เข้ามาดู วันละสามคนเหรอ
โอ้
โอ้ เข้ามาดูสามวันละคน อย่าไปสับดิเชือดเอาดิ
มันลื่นไม่รู้จักไง
มันลื่นก็เอาซันไลต์นู่น
เข้ามาได้
อืม
อีพ่อค้านี่ก็สับให้กูหืมบอกเอาไปผัดเผ็ดผัดเผ็ดบ้าสับตัวใหญ่เท่ากับสามชิ้นเนี่ย
อืม อ๋อเขาถามอยู่ว่าเอาไปทำปลาร้าเปล่า
ปลาร้าบ้านตัวเองทำปลาช่อน ทำปลาดุกไง
ปลาดุก อืมทำปลาดุก
ปลาร้าบ้านตัวเองทำด้วยปลาดุกไง
อ๋ออือหือ
หรือปลาร้าบ้านตัวเองทำอึ่งอ่างนะ
รู้อีกเออไม่บอกใครแล้วเนี่ยว่าว่าโอ๊ะ
ตั้งอะไรมา
เงินมา อะไร <laughs> เงินตีน โอ้ยสับเบาๆเลยนะ
ต้องสระผมไหม
สับเบาๆสิเออสับสับเอ้ยน้ำน้ำ เต็มกล้องเออเออ
เบื่อมากเลยในการทำปลาแล้วหมาก็ชอบอยากกินปลาไว้โคตรเกลียดเลย
อืมทำไปดีอย่าบ่น
อยากเกลียดเกลียดมาก
คุณผู้ชมดูสิครับคนอะไรบ่นได้ทั้งวี่ทั้งวัน
อุ้ยหล่นไม่เป็นไรกินได้
นะ โอ้โห กินได้หมดแหละไปกินด้วยกัน ถ้าตายก็ตายด้วยกัน
ตายบ้า อืม
อ่อมอะไรล่ะมีแกงปลาดุกผัดเผ็ดปลาดุกไหมอ่ะทำอ่อม ตายจริงคุณผู้ชมมาดูนะครับ ปลาดุก เราสับแล้วนะครับโอ้โหมีเลือดเต็มแล้ว
มันมีเอาปลามาล้างดิ
โอ้โหเลือดเอาเดี๋ยวต้องปลาไปล้างก่อนมันถึงจะไม่มีเลือดนะครับผม เอา ล้างดิ เอาหนัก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 
มาไว้ดิ
ตรงตรงไหนอะ บอกนี่บนบนหัว อืม
เหม็นหรอ
เห็นข้าวปลาดุก โอ้ ล้างปลาดุกนะครับ
ต้องล้างเพราะเชื้อโรคเยอะ เนี่ยเชื้อโรคที่อยู่ที่ฉันสับ เออเนี่ยรู้ไหมว่าเลือดปลาเอาไปรดน้ำต้นไม้นะเว้ย
แล้วแล้วเราก็ได้ ปลาดุกสับ ที่ดูน่ากิน ถึงแม้ว่ามันจะ ตัวเล็กไปหน่อย ก็โอเคครับ
แต่ก่อนเลี้ยงปลาดุกไง ที่รัดเขามาให้
อืม
ปลามันยังตัวเล็กๆก็เอามากินอ่ะ อยากกิน
กินปลาดุก
กินปลาดุก
อืม บทจะจบก็จบง่ายๆเลยนะ แล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดู part สองกันนะครับท่านผู้ชม
เธอต้องทอดนะเว้ย
part แรกเดี๋ยวผมขอจบไว้เพียงเอาปลาดุกมาก่อนนะครับต่อไปเราจะมาทอดปลาดุกกัน โอเคครับบ๊ายบาย